ออกมาครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพกันไปขณะนี้เป็นการพายคู่ที่ ยี่สิบสอง ตามตารางการแข่งขันอยู่ในสายดีล่องน้ำหนึ่งล่องน้ำหนึ่งอยู่ฝั่งนี้คือล่องน้ำวันในนามพญาศรีโคตรตะบองพญาศรีโคตรตะบองจากบ้านศรีโคตรสปปลาวสปปลาวกับสปปลาวเอาลุยเทพธิราชเทพธิราชเทพธิราชล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีแดงเอาลุยดูซึปากเป็นปากเป็นสปปลาวสปปลาวสีไปเอาปากเป็นปากเป็นกับสีโคตรปากเป็นสีโคตรไล่บทกันเลยเว้ย
ว่าแล้วประมาณบอกว่าอีกหกร้อยเมตรสุดท้ายเอาแล้วว่าเฮโรได้บาลแล้วใครไม่เก่งจริงบอกว่าไส้ไหลกลางลำเรือเพราะว่าสนามนี้บอกว่าแปดร้อยเมตรบอกโหดโหดแล้วเว้ยล่องน้ำถึงเมืองเรือนี่มีครับว่าพญาศรีโคตรบองบอกว่าอยู่ล่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงลายสีอะไรไม่รู้เพราะไม่เคยของดูพ่อแม่ให้มาอะไรแต่ก็จะไม่ตักอัดกันมาเต็มแล้วน้ำนับอยู่นั่นก็บอกว่าถ้าจระเข้ไปกับลูกค้าไม่ผ่านในนามของพญาศรีโคตรบองพายแรงแสงดีที่รอบต่อไปเมื่อไปเจอกับเทพธิราชบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้บอกว่ายังไม่ใส่เกงสียังไม่มีแค่คนหัวยังไม่ถ่ายคนไหนยังไม่จบลงน้ำแดงบอกว่าเรือดีมีครับว่าเทพธิราชบอกว่าดีได้ดีไปถ้าหนีไม่ได้กูใช้สะดือ
เอาเลยเว้ยในขณะนี้เทพธิราชเทพธิราชเทพธิราชเริ่มเคาะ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 ไล่บทขึ้นมาดูซิล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงต้องเทพธิราชเทพธิราชไล่บทเริ่มเคาะมาลุยเริ่มเคาะตีตามตัวตามมันมาดูจึงพญาศรีพญาศรีโคตรตะบองพญาศรีโคตรตะบองไล่กดไปผายตีแรงแซงหนีนำขึ้นมาหนีนำขึ้นมาดูซึ่งจะหนีออกไปออกเอาลุยดูปากแดงปากแดงกับสีโคตรปากแดงไล่ที่นี่เลย
แล้วลงน้ำไปหนึ่งเรือดีมีครับว่าเทพบอกว่าพญาศรีก็จะบอกภายแรงแสนดีเอาแล้วว่าเฮโลธนภาบอกว่าจะพาไม่ผ่ากลางลำเรือเที่ยวนี้เสียพญาศรีก็จะบอกแน่นอนว่าแล้วบอกว่าภายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาว่าแล้วลงน้ำไปหนึ่งเรือดีมีครับว่าพญาศรีก็จะบอกภายลอยหน้าลอยตาบอกว่าบึกบ้านกูบ้านคนละบ้านสองบ้านว่าแล้วลงน้ำสีน้ำเงินแล้วว่าลงน้ำสีแดงแล้วเทสีแล้วบอกว่าก้าวไปจ้าติดตาก้าวไปจ้าว่าแล้วน้ำของสีโคตรบอกภายแรงแสง
หนี
พญาศรีโคตรบอก
หนี
และแล้วเทพธิราชบอกว่าฝากไว้ก่อนนะพญาศรีโคตรบอง
ทั่วเข้าเส้นชัย และแล้ว คณะกรรมการจุดตัดสินก็ยกล่องน้ำ
มีครับ
หนึ่ง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับล่องน้ำน้ำเงิน
อ่ะ ครับลองน้ำเงินครับพี่